เมื่อคราวที่ขงเบ้งป่วยลาโลกไป ในระหว่างที่ทำศึกกับวุยก๊กทำให้กองทัพต้องล่าถอยกลับฐานที่มั่น เพื่อให้กองทหารถอยทัพกลับอย่างปลอดภัย ก่อนจะจากไปขงเบ้งกำชับให้ปิดข่าวการเสียชีวิตของตนเองให้มิดชิด และสั่งห้ามทหารทุกคนไว้ทุกข์และห้ามแสดงอาการเศร้าโศกเสียใจ และยังสั่งการให้เอียวหงีต่อโลงสำหรับบรรจุร่างของตัวเองในท่านั่งนำเมล็ดข้าวสารจำนวน 7 เมล็ดใส่ไว้ในปาก พร้อมกับจุดโคมไฟรองไว้ภายใต้ที่นั่ง เพื่อเป็นการรักษาดาวอายุของเขาให้สว่างไสวบนท้องฟ้า เมื่อซูมาอี้เห็นดาวประจำตัวขงเบ้งยังคงฉายแสงไม่ได้ร่วงหล่น ก็จะไม่กล้านำกำลังทหารติดตามมา ด้วยความเป็นห่วงทหารของตน ขงเบ้งได้จัดทำหุ่นรูปตัวเองไว้เพื่อใช้สำหรับการเตรียมการในการถอยทัพ และมอบหมายให้เกียงอูกำลังสนุกอยู่เลยใช่ไหมคะ กติกาในช็อตลงคลิปความยาวได้เพียง 1 นาที เพื่อนๆติดตามกันต่อได้ที่ช่อง YouTube AIYARA GEMS ได้เลยค่ะ